สวัสดีครับ ทดสอบ
มันที่บหลักสไตล์เดียว
เดี๋ยวมาร้องเพลง
มันที่ชอบใส่ส้งเหรียญนะนี่ฮะ
ให้ฟังในวันเนื่องในวันคริสต์มาสนะฮะ ก็วันนี้ ผมไม่ใช่ญี่ปุ่นนะฮะเนี่ย ผมใส่หมวกซันตาคลอสแต่เป็นซันตาคลอสสีน้ำเงินนะฮะ
อันนี้มันปิดเพียงอยู่นะเอามันปิดเองยังไง
ครับมันปิดเองไปแล้วฮะก็เลยจะเริ่มบรรเลงอันนี้มันดังหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจพี่ใหญ่ทดสอบดังอยู่นะฮะ
เออเอาจัดไปก็ได้ ดังนะ จริงๆมันไม่ลอยแต่ว่าไม่ได้ใช้ทาน
ครับผม
สองตัว ที่มันก็คีบไม่ได้มันน้อยมันต้องไปซื้อตัวคีบใหม่เลย
ดังไม่ดังไม่เป็นไรนะฮะ ครับผม
มันไม่มีสแตนตัวนึง
ขอแค่เรามีความสุขก็พอแล้วนะครับ
เออดีแล้วมึงหยุดเรื่องเออเนี่ย
สักครู่ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยโอ้ยผิดจุด
เลี้ยงต้น
พี่ป้อมอัศนีวสันต์นะครับมาร้องเพลงให้พวกเราฟังวงเปิดนะครับ
บงเปิดใช่ไหม บงเปิดให้เรา ตอนนี้เอาวงจริงมา
ครับผม อันนั้นวงเปิดอันนี้วงปิด
เอาแม่นมันเก็บมันมีเปิดปิดเด้ วงจริงเนาะ
ครับผม <coughs> ต้อนรับคริสต์มาสด้วยเพลงของพี่เล็กสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับ
เล็กพอแล้ว เบิด เสียงลำโพงจะมันพอแท้
เสียงลำโพงเพราะมากเลยนะครับ
ใช่ได้ใช่ได้ปะ
สุดยอดเลยครับ
โอ้
เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส
โอ้
ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย อยู่มา ปีแล้วปีเล่า วันเก่าเก่าได้ผ่านเลยไป ถึงค้างเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังติดอยู่ในสวง จะไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันเรา ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันเราพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือนเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า
เดี๋ยว
บางคนว่าสติไม่ค่อยดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวังบางสิ่งที่ตั้งใจ ฉันไม่เคยคิดอื่นไกล ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันรอง ยามฉันนอนฉันจะกล่อมนิทรา
เปิด backing track เล่นได้ก็ได้ด้วย ฮะ
เราพบของผมมันไม่มี
ฮะ นี่
กันก้าวไป มันอัดได้ไงพี่ใหญ่
ฮะ
มันอัดอันนี้ใช้อันนี้อัด ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา
อ๋อ
น้ำเดือนดูมาแบ่งกันกิน
ที่เล่นมาแล้วมันเขาเครื่องเลยเปิดเนาะเล่นมาแล้ว
ฟืนหมด
backing track มาแล้ว
ไปช่วยกันเก็บฟืน น้ำเดือดเรามาแบ่ง กันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟื
เอาเลยอ่ะชั่วนี่พิมพ์เขาก็ที่เพลงไหนก็เล่นนี่แหละแล้วก็ว่า
น อ๋อมันเชื่อมกันได้เลยใช่ไหม
เชื่อไหมแล้ว พิมพ์เอาเลยนี่พิมพ์ที่เล่นเพลงไหนก็พิมพ์เอาเลย
อ๋อมันก็จะมีกลองมีอะไรให้ด้วยใช่ไหมอ๋อครับได้พี่ใหญ่เดี๋ยวได้เพลงไหนมีกลองผมใช้เลย
มันก็มีหมดเลยเว้ย มันจะมีดนตรีกับแจมกับมันกับมั่งนี่กันเด้
นะ
ไอ้บ้าไอ้เจ้ามาเล่นเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ เปิดหัววันคริสต์มาสด้วยเพลงคนเก็บฟืนนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็น ช่วงฤดูหนาวแล้ววันนี้เริ่มหนาวแล้วพี่ใหญ่นะเอาคนเก็บฟืนมาเลย ครับ Merry Christmas ครับพี่ใหญ่ครับขออนุญาตชนแก้วกับพี่ชายสุดที่รักของผมหนึ่งคน คริสต์มาสครับผม อีกหนึ่งคนตอนนี้ก็กำลังอยู่ที่
มหาราช
ครับ อะไรนะกระทรวงสาธารณสุข
มันส่งนี่มาให้กูอยู่ไอ้กูดีคริสต์มาสเด้อ
ครับ
ก็โอเคมันโอ้ยมันเสียงมันมาเด้งตอนนี้มันส่งมาจากเจ็ด